สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสวัสดีแฟนมวยทุกท่านฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมผมมีของเด็ดของแปลกและของที่ทุกคนต้องไม่เชื่อในสายสายตาตัวเองหรือเปล่าท่านผู้ชม ถ้าบอกว่าวันนี้ผมไปเจอคลิปรายการหนึ่งครับที่นักมวยไทยโดนสองรุมหนึ่งนะฮะโดนฝรั่งเศสรุมนะท่านผู้ชมโอ้โห สองต่อหนึ่งนะท่านผู้ชมมีจริงๆในตำนานนะท่านผู้ชมคุณฟังไม่ผิดนะสองรุมหนึ่งมีจริงๆในสนามมวยฮะมันคือเกมที่แปลกประหลาดมากฮะมันคือกฎแห่งบ้าคลั่งใครจะคิดว่ามวยแบบนี้จะมีอยู่จริงบนโลกท่านผู้ชมโอ้โหอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นครับอยากรู้ใช่ไหมว่าว่านักมวยไทยผู้กล้าจะรับมือกับศัตรูสองคนพร้อมกันได้อย่างไรครับอย่ารอช้าฮะเตรียมตัวพบกับความตื่นเต้นที่คาดไม่ถึงนะท่านผู้ชมคลิปนี้คือปรากฏการณ์มาชมเกมประวัติศาสตร์ฮะชกกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะงาน ปราสาทหินพนมรุ้งครับท่านผู้ชมจำปีพศวันเวลาไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะโอ้โหเป็นคลิปแรกของผมที่เจอแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โหมาฮะมาดูเกมมันชกครับเป็นการเจอระหว่างนำขบวนกับมานูนะฮะนักชกชาวฝรั่งเศสท่านผู้ชมคู่นี้มานูชกกับนำขบวนสามยกนะฮะแล้วก็เอ็ดดี้นี่ต่อกันอีกสามยกเป็นชกทั้งหมดหกยกนะท่านผู้ชมนำขบวนต้องต่อก่อนถึงหกยกครับนี่กระโดดสับศอกขวาขึ้นมามา โอ้มานูนี่ตัวร่าง ใหญ่ทึกทักดีเลยครับท่านผู้ชมดูครับมานี่วิ่งมาสับศอกขวาใส่ครับโอ้โหโอ้เล่นของมีคมครับแม่มานูฮะ ดูครับนำขบวนจะต่อกรยังไงครับจะได้จับตีเข่าลูกถนัดเขาเอามาได้ใช้หรือเปล่าอูนี่งัดศอกซ้ายขึ้นมาครับ มามานูย่องเข้าหาจังหวะสับศอกไหมไม่ศอกเตะแข้งขวาโอ้จังหวะนี้อู้ยเจ้าตัวล้มไปแล้วครับแม่จังหวะมานูไปซ้ำฮะแต่ไม่โดนนะท่านผู้ชม จังหวะดึงขากลับได้ฮะท่านผู้ชม มานูวิ่งเข้าไปตบขวาหนึ่งทีครับมาไปเงี้ย อู้จังหวะหลบบาดครับโอ้ยมานำขบวนนะสายตาดีเหลือเกินครับจังหวะจับได้วงในไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียบจังหวะนี้ครับท่านผู้ชม อูมานูนี่แกเดินไวมากฮะดูครับเดินกระชับเวทีแบบนี้ครับ เดินไล่เดินเบี้ยสับแข้งขวาหนึ่งทีครับมานำขบวน มาโอ้โหตัวแกบึกดีเหลือเกินโอ้โหมานูครับเจอกับรถถังครับวันนี้นำขบวนนะโอ้ยตีโอ้โหสับศอกขวาคือโอ้โหโดนเตะล่วงครับท่านผู้ชม เตะกวาดล่างครับมานูฮะอยากกวาดเอาสับศอกขวามาหนึ่งทีครับ เอามาโอ้แกเดินจำเอาใส่แล้วท่านผู้ชมจับยกขาลอยครับจังหวะนี้มานูล่วงไปอยู่ล่างฮะ มาเดินเข้ามาครับมานู จังหวะเสียบไม้เสียบได้หนึ่งทีครับมาเสียบซ้ายฮะโอ้โหนี่ลูกเก่งของนำขบวนครับท่านผู้ชมจะได้ใช้หรือเปล่าครับเจอยักษ์ยักษ์ยักษ์แบบนี้โอ้โหใจเหลือเกินครับจะกดอยู่ไหมฮะนำขบวน มาคิดหนักเหมือนกันนะครับเจอสองรุมหนึ่งอีกต่างหากครับไม่รู้ว่าไปเปรียบกันยังไงครับโอ้โหงานนี้ท่านผู้ชมใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะเป็นความรู้ของผมจริงๆครับท่านผู้ชมของไฟไฟนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชกในบ้านเกิดนะครับนำขบวนนะบุรีรัมย์มาเตะซ้ายครับมาโอ้ย มานูอู้สับศอกขวาสวยครับอู้จังหวะนี้ท่านผู้ชมนี่ครับดึงแล้วสับศอกขวางัดเข้ามาตีโอ้โหแกเตะขวาคือเตะขวาคืออู้มานูโอ้โหไม่กลัวศอกแล้วฮะมาศอกมาครับมาโอ้แกวิ่งไปเตะเฉยๆแล้วสับจับได้ครับทำไงฮะไม่ไม่ได้เสียบฮะดึงหัวออกมาครับมานูเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมา ดูฮะย่องเข้าหามานูฮะ นำขบวนรอจังหวะช้าๆครับอย่าผีผาเป็นอันขาดครับเจอแบบนี้ท่านผู้ชมมา หมัดหนักอยู่แล้วครับนี่ฮะอู้จังหวะวิ่งมาตบขวาตรงนี้ไม่ถึงครับนำขบวนถอยออกนะนี่ครับดึงแล้วสับขวาคืนครับมา ดูว่านำขบวน จะเอาลูกเนี่ยมาใช้ครับตบขวาหนึ่งเทียบมามา เดินเข้ามาครับแกเดินดีเหลือเกินครับมามานูฮะนักชกชาวฝรั่งเศสนะท่านชม ดูครับเตะโอ้โหสับขวาดอกนี้มา อย่าเตะอัดช่วงล่างครับแยบซ้ายหนึ่งที นำขบวนต้อง ใจเย็นครับใจเย็นมาตบขวาหนึ่งทีโอ้อัดนะท่านผู้ชม ดูครับ ความใจเย็นให้ไปหมดยกที่หนึ่งครับท่านโอ้โหนี่ครับอย่างที่บอกฮะเอ็ดดี้นะฮะคู่ชกคนต่อไปครับถ้ามานูยืนอยู่ครบสามยกนะฮะเอ็ดดี้รอเสียบอยู่แล้วครับโอ้โหแต่ถ้าล่วงก่อนนี่เอ็ดดี้ก็รอรอเสียบคนต่อไปได้เลยครับเนี่ยยังไงก็ได้ชกอยู่สองคนอยู่ดีครับมานำขบวนฮะโอ้โหกติกามันแปลกมากครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับมาต่อยกที่สองฮะนี่ครับ มานูเดินเข้าหาครับโอ้โหแกใหญ่เหลือเกินครับยิ่งต่อยยิ่งพองครับตบขวาหนึ่งทีครับโอ้ยน้ำกระจายเสียบเข่าซ้ายยัดเข้าไปนำขบวนมา โอ้โห นี่ครับเป็นลูกถนัดของแกนะจะได้ใช้หรือเปล่าจังหวะเข่า เสียบเข่านะท่านผู้ชมใหญ่เหลือเกินครับ ดูครับมานูเดินบทเดินไปฮะ นี่ครับมีโยกหาโอ้โหมีก่อกวนจิตใจเตะขวาหนึ่งทีครับมานำขบวน มานูย่องเข้าหาครับ ดูว่าระวังหมัดอย่างเดียวครับ มา ตีเตะขวาคืนไปโอ้สวยเตะขวาคืนเอามาโอ้โหเอา มาเถียงทุกดอกนะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหไม่ยืนให้สับได้เล่นๆครับ คืนมาให้มาผมคืนหมดครับจังหวะเตะขวาคืนครับโอ้โหเตะขวาตรงนี้รวบล่างครับไม่นำกระบวนล่วงมาอยู่ล่างนะท่านผู้ชม มา มาหนูยองเข้าหา เดินเข้าหาโอ้โหยิ่งต่อยยิ่งพองครับอย่างที่บอกฮะโอ้โหใหญ่ดีเหลือเกินครับ นี่โอ้ยวางขวาขึ้นก้านคอดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้โหมาโอ้โหเต็มก้านคอนะฮะโอ้โหแกยืนเฉยแล้วไม่มีอาการสะทกสะท้านกับเหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมดูครับเดินเข้าหาอีกต่างหากครับโอ้โหมานูฮะโอ้ฟิตเปี้ยท่านผู้ชมมาซ้อมมาไม่ดีนี่โอ้โหหน้าคว่ำเวทีไปแล้วครับจังหวะแบบนี้โอ้โหนำขบวนฮะตวัดขวาขึ้นก้านคอเฉยแล้วครับ มาอุ้ยมานูฮุกซ้ายคืนครับมาโอ้โหนี่ครับยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับโอ้จังหวะจะต่อยขวาไม่ถึงครับนำขบวนถีบสกัดออกไว้ได้ฮะ มา เดินเข้ามาโอ้จังหวะนี้ครับถีบไปก่อนครับโอ้โหอย่าให้โดนได้โดนมาเตะขาตบซ้ายหนึ่งทีครับสวยฮะตบซ้ายแล้ววนออกครับนะอย่าไปหลังพิงเชือกครับเตะโอ้โหจังหวะนี้ครับท่านผู้ชม เดินเข้ามาฮะมานูอู้จังหวะแค่สับขวาโอ้โหบรรจงแต่งเข้ามาท่านผู้ชมมา ดูว่า นำขบวนจะยังไงครับโอ้โหฮุกซ้ายมาไม่ถึงครับเดชบุญนะท่านผู้ชมโอ้โหจะพอคุณมา อืมมานำขบวนฮะ นี่วางแข้งขวาสวยครับเต็มร่องเอวฮะมา วางขวาไปหนึ่งทีครับเต็มร่องเอวนะฮะมานูก็ยิ่งเจ็บยิ่งเดินฮะคนนี้ทนดีเหลือเกินครับ อุ้ย เดินบี้เดินตื้ออยู่นะนะท่านชมดูครับ โอ้โหแกเดินไวมากฮะนี่วางแข้งซ้ายหน้าครับยัดเข้าไปฮะ จังหวะ จะได้สับศอกไหมมาไม่ไม่ได้สับนะฮะอุ้ยฮุกซ้ายมาหนึ่งทีครับ มานูนี่แกเดินตามของอู้จังหวะสับศอกขวามาครับนางวนสวยฮะจังหวะนี้รอดักจังหวะสองนะท่านชมมาโอ้โหมานูสายตาไวดึงหลบได้นะฮะ จังหวะคุกวงในครับ นำขบวนยังไม่มีโอกาสได้เสียบเน้นๆนะท่านชมโอ้โหจังหวะนี้ฮะมาขาออกไปลอดเชือกนะครับมามานูเดินเข้ามาอีกเช่นเคยครับอืม โอ้ยแกเดินทวงแค้นครับท่านชมดูฮะจะเก็บให้ได้นะครับใน ก่อนที่เอ็ดดี้จะมาขึ้นชกต่อครับมาแกไหว้แบบนั้น <laughs> ดูอูสับศอกขวาดอกสวยครับอู้งัดศอกขวามาใช้หมดยกที่สองท่านผู้ชมโอ้ดูจังหวะภาพช้าตวัดถึงการขอนะฮะเต็มซอกคอครับแต่ไม่มีอาการสะทกสะท้านกับเหตุการณ์นี้จริงๆครับมานูฮะโอ้โหนี่บอกบอกถึงสภาพการฟิตซ้อมของแกนะครับฟิตไปยะนี่ครับเอ็ดดี้พร้อมเสียบอยู่แล้วครับมาหลังจากยกที่จบยกที่สามนะเอ็ดดี้จะขึ้นต่อนะท่านผู้ชม นี่ครับเป็นครั้งแรกของผมที่ได้เห็นมวยแบบนี้จริงๆนะท่านผู้ชมโอ้โหใครอยู่ในเหตุการณ์นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเขาเปรียบมวยกันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นถึงมีไฟแบบนี้เกิดขึ้นครับท่านท่านผู้ชมครับ มาต่อฮะยกที่สามยกสุดท้ายสำหรับมานูนะท่านผู้ชมดูว่าจะยืนครบยกไหมเตะขวาครับ ถ้านำขบวนไม่โดนหมัดซะก่อนนะท่านผู้ชมมาฮะ ยืนในต่อยสองคู่แน่นอนอุจังหวะฮุกขวาไปไม่ถึงครับ นี่ครับนำขบวนนี่วางแข้งขวาสวยครับเต็มร่องเอวอุจังหวะกวาดล่างสวยครับมา แกไวมาจับขวานี่แกคว้าล่างก่อนเลยครับ มานูจังหวะฮุกขวาไม่โดนนะอุ้ยนี่จะสับศอกขวาขึ้นครับมาเอาอุ้ยนำขบวนนะ โอ้แกกะเอาให้อยู่นะท่านผู้ชม เพื่อนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต่อครับโอ้โห ว่ามานูฮะ มา จะอยู่หรือใครจะไปครับว่ากันมาท่านผู้ชม มานูเดินเข้าหาเดินไวด้วยนะครับท่านผู้ชมดูฮะนี่วางขวามาหนึ่งทีครับมากัดฟันเตะเลยนะครับ นำขบวนยังไม่ เก็บแรงไว้อีกต่ออีกหนึ่งคนครับมา ดูฮะ นี่ครับโอ้ย ถาตรงนี้สวยครับมาดึงหลบได้นะ มา เดินเข้ามาครับมานู เดินเข้ามาฮุกขวาตรงนี้ไม่ถึงครับมานี่โดนแข้งซ้ายหน้าคืนครับมานะขบวนนี่วางแข้งซ้ายไปสองทีครับโอ้โห ขอเน้นๆทักทีตบขวาหนึ่งทีตบอู้ตบขวาดอกที่สองไม่ถึงนะฮะ แท็กซ้ายเข้ามาครับมานูวางแข้งซ้ายคืนครับมา เอา แกเดินไปอุ้ยสับศอกขวาครับท่านผู้ชมเอาอุ้ยอย่าได้ยืนลอยหน้าลอยตานะครับมานูนี่ไงท้องนะครับ นี่ไงยังไม่เห็นนำนำขบวนใช้อาวุธเข่าเยอะนะครับจับไม่อยู่จริงนะท่านผู้ชมใหญ่กว่าเยอะนะฮะโอ้โห จับนี่ไม่จับไม่ดีนี่อันตราย แก่ตัวเราเองครับโอ้โห ดูว่าเล่นวงนอกดีกว่าครับ ปลอดภัยกว่าเยอะครับมา จังหวะฮุกซ้ายไม่ถึงตามด้วยแข้งขวาคืนเข้าไปโอ้โห โอ้จังหวะหลุดนะของมานูครับเติมด้วยแข้งขวาของนำขบวนนะท่านชม ดูว่าคีบได้ไหมนี่ครับอุ้มฮะอุ้มตีครับมาตีในพับที่หูยัดเข้าไปฮะท่านชมเต็มชายโค้งนะฮะจังหวะแบบนี้ นี่ยังยัดขวาฮะโอ้ยเหน็บเข้าไปฮะ พอครับพอมาแยกวงนอกดีกว่าครับอาวุธไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ มา มานูย่องเข้าหาอีกแล้วครับ นำขบวนทำยังไงครับดอกนี้โอ้โหโดนตบขวามาหนึ่งทีมายังไม่ได้ได้คิดอะไรยาวมานูชิงออกก่อนนะฮะ นี่ครับปูจังหวะทีบสกัดสวยครับมาออกอาวุธนะฮะท่านท่านชม มา เดินเข้ามาฮะมานู ยังไม่ นำขบวนนี้ก็ยังเก็บแรงไว้เยอะนะท่านชมยังไม่ออกเลยเยอะครับวางแข้งขวาหนึ่งทีครับ โอ้โหรู้ว่าเกมมันยืดเยื้อแน่นอนครับแบบนี้นี่โอ้จังหวะมาศอกกลับฮะ จับได้ตีไหมไม่ไม่ตีครับดอกนี้ ต้องเหนื่อยกับอีกหนึ่งคนครับสำหรับเอ็ดดี้ครับนี่ครับโดดสับศอกขวาหนึ่งทีมา วิ่งเข้ามา ตีครับตีเหน็บไปสองทีครับมานำขบวน กรรมการเข้ามาแยกฮะ ดูตามเกมแล้วน่าจะยืดเยื้อต่ออีกหนึ่งคนแล้วหมดยกที่สามครับคู่นี้ไม่ไม่มีใครสยบใครได้นะก็ต้องให้ทำให้นำขบวนครับต้องมาซัดกับเอ็ดดี้ต่อครับ นี่ครับโอ้โหมานูยืนไม่เป็นพี่เลี้ยงอีกครับท่านชมเนี่ยเพิ่งชกกันมาตะกี้นะฮะไปยืนข้างมุมฮะให้กำลังใจเพื่อนร่วมชาติครับเอ็ดดี้ฮะท่านชมมา ผมเอาไม่ลงครับเอ็ดดี้เอาต่อเลยครับโอ้โหมาฮะ นี่ครับโอ้โหตัวสูงไปอีกแล้วท่านชมไม่มีอะไรได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับทั้งสองคนนี้สำหรับนำขบวนคนนี้ท่านชมมีแต่ใจเท่านั้นครับโอ้โหที่ยืนแลกกันแบบนี้อู้จังหวะสับซ้ายโอ้โห นี่ฮะเล่นของมีคมครับเอ็ดดี้โอ้โหมาขึ้นมาแกโหดเลยนะฮะโอ้ยเพื่อนเอาไม่ลงใช่ไหมครับผมเองครับเอ็ดดี้ว่าอย่างนั้นครับนำขบวนกดได้ครับนี่ครับวงในมืออาชีพอยู่แล้วครับสำหรับแกครับนำขบวนเป็นอาวุธถนัดของแกนะครับมา ดูว่าเอ็ดดี้มาโหดเหลือเกินครับ โอ้ใหญ่กว่าเยอะนะฮะนำขบวนต้องใจเย็นครับมามีสติกับที่ตั้งครับโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายมาตบซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ยนี่กิมซ้ายลำตัวครับมา โอ้โหมาจังหวะสับศอกแบบนี้นี่ครับโอ้โหสับแรกนะนำขบวนครับโอ้เจ้าพระคุณเตียโดดสับศอกขวาคืนครับมาโอ้โหเอาโอ้โหแกเล็งนะดูครับดูแกเล็งครับเอ็ดดี้ฮะเตะซ้ายครับมาโอ้โห มาตบซ้ายหนึ่งทีไม่ถึงครับตอนนี้นำขบวนขวาคอได้ครับทำยังไงฮะตีไหมไม่ตีครับโอ้โหตีไม่ได้ครับดูครับแรงก็เยอะเหลือเกินครับพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ให้นำขบวนแต่งนะฮะนี่ครับเติมฮะ กอดรวบเอวได้ตีเลย ตีครับยัดเข้าไปในเข้าไปฮะนำขบวนมากรรมการเข้ามาก็แย่ครับ เหมือนจะแตกครับแม่นำขบวนนะโดนศอกหรือเปล่าครับจังหวะตอกตะกี้นะผม แอดดี้มาโหดเหลือเกินครับจังหวะโอ้โหโดนแข้งขวาท่านผู้ชมเต็มร่องเอวครับของแอดดี้นะฮะ มาสับขวาล่างครับต่อยซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ค้ำไว้ไหนจะต่อยฮะท่านผู้ชม ดูครับนำขบวนเหมือนจะมีแผลแตกนะครับเตะขวาสวยครับโอ้โหเต็มร่องเอวเตะขวาสวยครับสองแข้งครับอุ้ยมาโอ้จังหวะนี้ครับแอดดี้ลงอยู่ล่างครับท่านท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้กรรมการให้แพทย์สนามดูก่อนโอ้โหเข้ามุมฮะแอดดี้ใจเย็นมาโอ้แกขึ้นมาแกสับศอกใส่นำขบวนครับแกเขาต่อยมาสามยกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแกขึ้นมานี่สับศอกแล้วครับโอ้มีตำหนิครับนำขบวนแต่กลางศีรษะนะฮะ ดูฮะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้เขาต่อยมาสามยกยังไม่มีอะไรครับแอดดี้ขึ้นมานี่ รีบเหลือเกินครับมา สับมือต่อครับแพทย์สนามบอกชกได้ครับมาชกได้อยู่แล้วครับวางแข้งซ้ายครับมา อ่าพูดผิดครับมาแอดดี้นะฮะวางแข้งขวาขึ้นครับนำขบวนวางแข้งขวาคืออูจังหวะนี้กระโดดสูงครับแอดดี้กวาดล่างนะมาตีโอ้โหดูหมัดแกแล้วท่านชมแกเล็งเป้าเลยแกสับมาเลยนะโอ้ยหมัดซ้ายของแกระวังฮะตีจังหวะพลิกดอกนี้สวยครับโอ้ยไม่ร่วงเลยท่านชมดูฮะ โอ้โห โอ้ยต่อก่อนได้สุดยอดนะครับ แอดดี้นะฮะทั้งสองคนนะท่านท่านชม โอ้โหไม่ใช่มวย ไม่มีอะไรนะมีอะไรทั้งสองคนนะนี่วางแข้งขวาสวยครับนำขบวนนะโอ้โหจังหวะเตะโอ้โหหัวออกรอดเชือกอีกแล้วครับมาแอดดี้ โอ้ยนี่ครับตบซ้ายหนึ่งทีครับมาหมัดกับแข้งครับปูจังหวะเตะครับปูเตะกับหมัดนะท่านผู้ชมแลกแข้งซ้ายกันนะอ่า แข้งซ้ายกับหมัดซ้ายนะครับไอ้แข้งขวากับหมัดซ้ายครับท่านผู้ชมพูดผิดละมาขอโทษครับมา หัวออกรอดเชือกเอามาทางนี้ครับแอดดี้โอ้โห โอ้โหยังยังฮะอย่าเพิ่งงงนี่วางแข้งขวาอีกแล้วโอ้โหร่วงทั้งคู่ครับตอนนี้ กระโดดใส่เลยครับนำขบวนมาใจเย็นฮะโอ้โห ใจเย็นครับมา อย่าเพิ่งหัวร้อนครับตีสับศอกขวาอีกแล้วศอกซ้ายครับ กอดได้ฮะนำขบวนตีไหมตียัดเข่าซ้ายเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้หักลงมาโอ้เอ็ดดี้ล่วงมาอยู่ล่างครับมาจังหวะหักเลยนะท่านผู้ชม มาโอ้เสียงเชียร์ชอบใจฮะอัดยักษ์ครับท่านผู้ชมดูฮะ มาจะต่อยซ้ายใช่ไหมหมดยกที่หนึ่งครับโอ้อ้าวพูดผิดครับยกที่สี่นะท่านผู้ชมสำหรับ เอ็ดดี้ครับโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมมานี่ครับมานูยืนเป็นพี่เลี้ยงเอ็ดดี้อีกแล้วโอ้โหสลับกันนะท่านผู้ชม ดูครับ รายการแบบนี้น่าจะเป็นแมตช์พิเศษนะครับสำหรับโปรโมเตอร์ครับจัดขึ้นมานะครับกับความท้าทายครับท่านผู้ชมโอ้โหดูครับนำขบวนจะผ่าน บทเรียนแบบนี้ไปได้ยังไงครับโอ้โหท่านผู้ชมดูครับสองหนึ่งครับลุมกันจริงๆครับมา นี่ครับเจ้าตัวมีตำหนิไปแล้วนะกลางกระบาลนะโอ้โหโดนศอกของแอดดี้นะสับศอกท่านผู้ชม มา แต่แพทย์สนามบอกว่าชกต่อได้ครับมาต่อท่านผู้ชมในยกที่ห้านะฮะสำหรับ คู่นี้ท่านผู้ชมแต่สำหรับยกที่สองสำหรับของแอดดี้ครับโอ้โหผมว่างงไปหมดแล้วครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชม มาครับแอดดี้ค้ำขวามาทำยังไงครับตบซ้ายมาไม่ถึงครับว่าตบซ้ายมาให้โอ้โหโดนแข้งของนำขบวนนะจังหวะเตะแบบนี้โอ้โหเตะเต็มแข้งนะท่านผู้ชมโอเคล่วงไปตามแข้งนะจังหวะนี้โอ้สวยฮะ ดูครับโอ้แกวิ่งมาอีกแล้วโอ้โห ยักษ์ใหญ่ครับชนสิบล้อจริงๆครับแน่นำขบวนนะท่านผู้ชมดูครับ ตบซ้ายหนึ่งทีครับแอดดี้ขวาได้เสียบเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับนำขบวนสวย ล็อกได้ไม่ไม่ได้เสียบจังหวะนี้กรรมการเข้ามาแย่งนะครับ เอามาเกมเริ่มจะเปิดสำหรับแอดดี้นะฮะตีวางแข้งขวาสวยครับโอ้โหเต็มร่องพุงฮะ มานี่ครับโน้มมาเสียบไม้หักมากระทุ้งไม่ไม่กระทุ้งโอ้โหแหมดอกนี้สวยจริงๆถ้ากระทุ้งเข้าไปนะฮะ ไปกรรมการแยกก่อนครับมา สับมือต่อครับวางแข้งขวามาโอ้โห ดูครับ แอดดี้พยายามใช้หมัดนะหมัดซ้ายของแกครับระวังนะเตะขวาเตะขวาส่งแข้งครับโอ้ยทุบด้วยหมัดมาครับแอดดี้ขวาขอได้ครับมาจะตีไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหเห็นมานูไหมฮะมานูนี่ยืนติวเพื่อนร่วมชาติครับสำหรับแอดดี้ฮะดูครับนี่วางแข้งขวาวางขามุมของมานูคนนี้โอ้โหท่านผู้ชมวางแข้งขวาสองทีครับมาแอดดี้พยายามฮุกซ้ายไม่ถึงครับตอนนี้ขวาขอได้เสียบเข่าขวาโอ้โหหักลงมาอยู่ล่างเสียบไหมเสียบดอก ยัดเข่าขวาเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับแถมมาโอ้โหเจ้าพ่อคุณมาโอ้ยนี่วะโอ้ยแกขามาโดนแข้งขวาของนำขบวนยัดเข้าไปวางแข้งขวาสวยครับอุ้ยวางแข้งขวาสวยครับโอ้โหท่านผู้ชมสามแข้งครับสำหรับแอดดี้รับเข้าไปสี่แข้งครับโอ้โหเอายังไงครับแอดดี้โอ้ยมาดูติวเนี่ยฮะต้องติวเนี่ยฮะเข้ามุมแล้วโอ้โหวางแข้งขวาอุ้ยแอดดี้พยายามทุบซ้ายออกมานะระวังฮะมาตีโอ้ยยัดเข้าขวานะชมตบขวาหนึ่งทีครับนำขบวนเดินต้อนนะครับตอนนี้ตอนเข้าหามุมเสียบเข้ายัดเข้าขวาหนึ่งทีสับศอกขวาหนึ่งครั้งครับมาโอ้โหก่อนตีจ้าครับท่านผู้ชม เอาครับยังไงครับมาตีตบโอ้ยแกพยายามต่อยซ้ายลำตัวไม่ถึงครับโอ้ยยิ่งโดนลำตัวไปเยอะเริ่มมีการสับศอกซ้ายสุดครับโอ้นำขบวนฮะเริ่มเอาศอกมาใช้ครับต้องแบบนี้ฮะต้องเปิดแผลบ้างครับโอ้โหดูครับโอ้โหนี่เขาโอ้โหแกดึงดูครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียเหลี่ยมเสียมวยครับดึงแบบนี้โอ้โห ตีลังกาเอามองนะมานูครับโอ้โหแอดดี้ครับมานูติวยังไงครับแม่ ดู <laughs> เอาวางแข้งขวาสวยโอ้โหเต็มพุงนะท่านผู้ชม ดูว่า มาแอดดี้ยิงเจ็บยิงเดินครับบี้จริงๆครับดูครับแต่ตัวเตอร์นี้อ่อนหมดแล้วนะฮะตอนนี้โดนแข้งไปเยอะครับ ไม่ท้อต่อความพยายามของตนเองครับโอ้โหสับศอกขวามาระวังฮะ ขบวน นี่ครับปล่อยให้เขาเดินมาบ้างครับมาจังหวะต่อยซ้ายลำตัวไม่ถึงครับนี่วางแข้งขวาสวนสกัดออกไปครับ โน้มมานี่ครับเก็บอาวุธครับคู่ต่อสู้ก็โอ้โห โอ้โหโอ้ยมานูเริ่มจะเคลียร์ครับมาติวให้เพื่อนร่วมชาติยังไงครับไปโดนแข้งนะท่านผู้ชม นี่ฮะ อู้แกสับศอกขวามาเลยครับอู้ยแอดดี้ มานี่วางแข้งขวาแบบนี้โอ้มันจุกจริงครับเต็มร่องอกนะท่านท่านท่านผู้ชม มานี่กระโดดสับศอกขวานำขบวนฮะอุ้ยคุณต้องโอ้ดีโอ้ถากหน้าครับงัดศอกขวาตรงนี้เต็มยอดหน้าของแอตตี้ครับหมดยกที่สองครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชม และนี่แหละครับคือบทสรุปของตำนานฮะการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์ครับที่นำขบวนนะได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นนะท่านผู้ชม อย่างที่เราเห็นกันไปแล้วครับถึงแม้ว่าจะถูกรุมด้วยนักสู้ชาวฝรั่งเศสครับที่ดูเหมือนจะเป็นยักษ์ถึงสองคนท่านผู้ชมแต่ยอดมวยไทยของเราครับก็ยืนหยัดสู้ด้วยหัวใจครับด้วยชั้นเชิงด้วยไหวพริบและความแข็งแกร่งที่แท้จริงท่านผู้ชมนี่ฮะเป็นฝ่ายเอาชนะไปทั้งสองคนครับโอ้นำขบวนครับท่านผู้ชมขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจากต้นจนจบฮะนี่ครับคลิปเป็นหาดูได้ยากครับณปัจจุบันฮะท่านผู้ชม